จะเห็นว่าภาพจะเปลี่ยนจากภาพสีปกติจางซ้อนเป็นภาพขาวดำ แล้วจางซ้อนเป็นภาพขาวดำที่มีเฉพาะสีเหลืองส้ม สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะลองแต่งสีให้กับภาพวิดีโอ โดยการใส่เอฟเฟกต์แบบ Color Pass เพื่อเปลี่ยนสีภาพวิดีโอจากสีปกติให้ค่อยๆจางซ้อนกลายเป็นขาวดำ และเปลี่ยนจากขาวดำให้ค่อยๆจางซ้อนกลายเป็นขาวดำที่มีเฉพาะสีเหลืองส้ม คล้ายกับการจางซ้อนหรือ Dissolve ของภาพ แต่ในที่นี้จะเป็นการจางซ้อนของสีแทนนั่นเองครับ เริ่มจากให้เราคลิกเลือก Adjustment Layer ที่อยู่บน Timeline แล้วไปที่ Panel Effect คลิกเลือก Video Effect Image Control แล้วดับเบิลคลิก Color Path จากนั้นไปที่ Panel Effect Control ในส่วนของ Color Path คลิก Eyedropper ของ Color ที่ Panel Program ให้เราคลิกเลือกป้ายสีส้ม แล้วกำหนดค่า Similarity เป็น สี่สิบ เพื่อเพิ่มสีเหลืองส้มที่มีระดับเดียวกันให้กว้างขึ้น ที่ Panel Program เราจะเห็นเฉพาะสีเหลืองส้มในภาพ ตรงส่วนอื่นๆ จะเป็นสีขาวดำ ต่อไปให้เราเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่ สาม แล้วไปที่ Panel Effect Control ในส่วนของ Opacity ให้คลิกปุ่ม Animation และกำหนดค่า Opacity เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากนั้นเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่ สี่ ที่ Panel Effect Control กำหนดค่า Opacity เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่ หก ที่ Panel Effect Control ในส่วนของ Color Path ให้คลิกปุ่ม Animation และกำหนดค่า Similarity เป็น ศูนย์ แล้วเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่ เจ็ด และกำหนดค่า Similarity เป็น สี่สิบ ให้เราลองเลื่อน Playhead ในช่วงเวลานี้ไปมา จะเห็นว่าภาพจะเปลี่ยนจากภาพสีปกติจางซ้อนเป็นภาพขาวดำ แล้วจางซ้อนเป็นภาพขาวดำที่มีเฉพาะสีเหลืองส้ม จากนั้นให้เราเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่ สิบเอ็ด ที่ Panel Effect Control ให้คลิกปุ่ม Add Keyframe ที่ค่า Similarity แล้วเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่ สิบสอง กำหนดค่า Similarity เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อไปเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่ สิบสี่ ที่ Panel Effect Control ให้คลิกปุ่ม Add Keyframe ที่ค่า Opacity แล้วเลื่อน Playhead ไปในช่วงเวลาวินาทีที่ สิบห้า กำหนดค่า Opacity เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วให้เราคลิกปุ่ม Go to In แล้วคลิกปุ่ม Play ที่ Panel Program จะแสดงผลของการใส่เอฟเฟกต์แบบ Color Pass เราก็จะได้ภาพวิดีโอที่เป็นภาพสีปกติจางซ้อนเป็นภาพขาวดำ แล้วจางซ้อนเป็นภาพขาวดำที่มีเฉพาะสีเหลืองส้ม แล้วจะจางซ้อนกลับไปเป็นภาพขาวดำ และกลับไปเป็นภาพสีปกติตามเดิมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ